ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel เรื่องลึกลับ EP ถัดจากนี้จะเป็นการรวมเอาสัตว์พิสดารที่อยู่บนบกตามตำนานกรีก ไวกิ้ง และตำนานแคลเข้าไว้ด้วยกัน ตามตำนานต่างๆเหล่านี้ล้วนมีสัตว์พิสดารกันทุกตำนานไม่เว้นแม้แต่ทางซีกตะวันออกอย่างจีน อินเดีย และประเทศไทย สัตว์แต่ละตัวก็จะมีเรื่องราวของมันที่มีความผูกพันและมีที่มาที่ไปเฉพาะตัว มีฤทธิ์เดชที่มิอาจเทียบเทียมได้ แต่เนื่องจากสัตว์วิเศษหรือว่าสัตว์พิสดารเหล่านี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของที่อยู่อาศัยมากพอสมควร เรื่องลึกลับก็เลยอยากจะจำแนกให้เป็นเรื่องราว โดยยึดเอาที่อยู่ตามความสามารถหลักของมัน โดย EP ถัดจากนี้จะเล่าถึงสัตว์พิสดารที่อยู่บนบก และสัตว์ตัวแรกที่เราจะพูดถึงกัน นั่นก็คือมิโนทอร์ มิโนทอร์เป็นสัตว์ตามตำนานของกรีก และมันก็มีความพิสดารมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตัวเดียวโดดๆ มันมักจะอยู่ในที่คุมขังของมัน ที่เขาเรียกว่าลาบิริน หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าภูเขาวงกต มิโนทอร์กับลาบิรินก็เลยเป็นของคู่กันชนิดที่แยกกันไม่ออก อันที่จริงสถานที่สองอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียว ลาบิรินเป็นคล้ายๆกับกำแพงซ้อนกัน มีทางตันบ้าง ทางโผล่ได้บ้าง ถ้าเรามองจากทางด้านบนก็คงเห็นทางได้ไม่ยาก แต่ลองจินตนาการดูสิ ว่าถ้าเราย่อตัวให้เหลือตัวเล็กลง แล้วก็หลงทางอยู่ในกำแพงที่มีป่าสูงท่วมหัว และเราจะหาทางออกได้หรือไม่ก็ไม่อาจรู้ได้ ส่วนเขาวงกตเป็นภูเขาลูกหนึ่งที่เชิงหิมพานต์ต้นไม้ขึ้นทึบหนาแน่นจนไม่สามารถหาทางออกได้เช่นกัน ส่วนตามตำนานบ้านเราไม่ได้มีกำแพงปริศนาเหมือนอย่างในตำนานกรีก แต่ตำนานของมิโนทอร์และลาบิลินก็ค่อนข้างเป็นตำนานแนวเศร้าๆแบบโหดๆ เพราะว่ามิโนทอร์เป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งวัว เป็นลูกเจ้า แต่เพราะว่าเกิดมาประจานพ่อของตนเอง ก็เลยถูกขังลืมจนตาย และเรื่องของเรื่องมันก็เริ่มขึ้นที่ เมื่อไมนอส ลูกมนุษย์ของซูสพยายามที่จะก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของกษัตริย์ครีก ในการนั้นทำให้ไมนอสต้องชนะใจชาวครีตเสียก่อน เขาก็เลยประกาศแก่คนทั้งหลายว่า เขานั้นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งครีต แถมยังอ้างอีกว่า แม้แต่เทพเองก็ยังเห็นด้วยอีกเช่นกัน ไมนอสกล่าวว่า เทพเจ้าจะตอบรับคำขอของเขาทุกข้อ และขอให้ชาวครีตพิสูจน์คำพูดของเขาอีกด้วย แต่ชาวครีตอาจจะไม่ค่อยพอใจไมนอสสักเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายชาวครีตก็ยอมทำตามคำขอของไมนอสที่เดินทางไปตามชายหาด และทำพิธีอ้อนวอนแด่เทพโพไซดอน ให้พระองค์ยืนยันคำขอ ที่ว่าไมนอสเหมาะที่จะเป็นกษัตริย์แห่งครีส และปรากฏว่าโพไซดอนเองก็บ้าที่จะทำตามคำขอของเขาจริงๆ พระองค์ส่งวัวขาวพวงพีงดงามตัวหนึ่งให้ และเมื่อวัวว่ายน้ำมาถึงที่ชายฝั่ง ทำให้ชาวครีตเชื่อในอภินิหารที่เห็นกับตา ก็เลยยกให้ไมนอสขึ้นเป็นกษัตริย์ตามที่ต้องการ ตามธรรมเนียมของชาวกรีกแล้ว สิ่งใดที่เทพเจ้าส่งมาเพื่อยืนยันคำพูด ผู้ที่ใช้สิ่งนั้นเสร็จสิ้น หรือได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว ผู้นั้นจะต้องส่งของคืนให้กับเทพเจ้า และในกรณีนี้ก็ต้องคืนแม่วัวด้วยเหมือนกัน และวิธีการคืนก็คือการฆ่าบูชายัญต่อหน้าทุกคน ปรากฏว่าไมนอสไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำ แทนที่จะบูชายัญวัวตัวนั้น เขากลับยืนยันที่จะเก็บมันเอาไว้ แล้วก็บูชายัญแม่วัวธรรมดาธรรมดาไปแทน ส่วนวัวขาวผิวสวยก็สวยเกินกว่าที่จะเชือดลง ก็เลยปล่อยไว้กับฝูงสัตว์หลวงที่เขาเลี้ยงมันไว้ในวัง โพไซดอนเจ้าสมุทรเมื่อได้รับการบูชายัญคืนของวัว แต่วัวก็เป็นวัวปลอมที่บิดเบือนไปจากของจริง ก็ยอมรู้สึกคับแค้นใจ ยังกับรู้สึกว่าถูกทรยศ และแล้วพระองค์โพไซดอนก็คิดหาวิธีแก้แค้นไมนอร์จอมโหดจนได้ โพไซดอนสาปให้ฟาซิฟาอี ซึ่งเป็นมเหสีของไมนอสหลงรักวัวที่ไม่ยอมบูชายัญ พระนางปาซิฟาอี ผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ดันต้องคำสาปเฝ้าถนอมลูบโลมเจ้าวัวตัวผู้อ้วนพีตัวนั้น จนเมื่อความรักสุกงอม เธอก็หาทางร่วมรักกับเจ้าวัวจนได้ และสุดท้าย พระนางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรออกมา ความลับทั้งหลายที่ถูกปิดมาเป็นเวลานานกว่าปี ถูกเปิดเผยจนได้ พยานรักต่างพันธุ์ที่ทารกประหลาดก็มีหัวเป็นวัวและมีตัวเป็นคน ไมนอฟแทบกระอักกระอ่วนเพราะความอับอาย พระองค์เพิ่งนึกขึ้นได้ว่านี่คือการแก้แค้นของเจ้าสมุทรโพไซดอนอย่างแน่นอน แม้ว่าจะต้องการสังหารเจ้าเด็กปีศาจเพียงไร แต่ไมนอสก็อดทนขมขื่นเลี้ยงมันเอาไว้ พอพระองค์เกรงว่าหากทำอะไรลงไป จะเป็นการขุ่นเคืองต่อเทพโพไซดอนซ้ำสอง และเรื่องราวทั้งหมดก็ตกอยู่ในสายตาของประชาชนชาวครีตอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ชาวเมืองต่างพากันเรียกขานเด็กประหลาดว่ามิโนทอร์ โอรสวัวแห่งไมนอส มันเป็นสัตว์ประหลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และไม่ช้าเขาเล็กๆของมันก็ใหญ่เป็นวงกว้าง กว้างกว่าแขนขาของคนที่เหยียดออกมาเสียอีก และกลายเป็นสัตว์กระหายเลือดที่ต้องการกินเนื้อคนเป็นอาหาร ไมนอสทำได้แต่เพียงสิ่งหนึ่งที่ยับยั้งสัตว์ร้ายไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านตามอำเภอใจ ด้วยการสั่งสถาปนิกให้สร้างคุกที่ไม่มีทางออกได้ และสถาปนิกผู้ชื่อว่าเดดาลัสก็สร้างห้องโถงที่มีทางเข้าออกวกวนวนเวียนจนน่าเวียนหัว ทั้งชั้นบนชั้นล่าง เรียกกันว่าลาบิรินหรือว่าเขาวงกตนั่นเอง และมิโนทอร์ก็ไม่สามารถหาทางออกมาจากลาบิรินได้จริงๆ อันที่จริงเรื่องราวของมิโนทอร์กับลาบิรินก็มีเพียงแค่นี้ แต่ทว่าถ้าหากไม่เล่าตอนจบก็มีหวังท่านผู้ฟังก็คงจะบ่นพึมพำอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เรื่องราวตอนจบของมิโนทอร์กลับไปเกี่ยวข้องกับวีรบุรุษอีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนที่มิโนทอร์เกิด ลูกชายสุดที่รักของไมนอสชื่อแอนโดเจียสก็เดินทางไปแข่งกีฬาโอลิมปิกที่เอเธนพอดี ด้วยความที่เขาชนะกีฬาหลายครั้งทำให้ชาวเอเธนไม่พอใจเป็นอย่างมาก แอนโดเจียสก็เลยถูกลอบสังหาร และเมื่อไมนอสรู้ข่าว หัวใจของผู้เป็นพ่อก็เหมือนโดนแทงซ้ำสอง พระองค์กีทาทัพเข้าแก้แค้นเมืองทันที กองทัพโอบล้อมและเข้าตีจนชาวเอเธนยอมแพ้ ไมนอสยื่นข้อเสนอให้เอเธนส่งหญิงสาว7คน ชายหนุ่ม7คน ลงบนกระบวนเรือที่ชักใบสีดำส่งไปให้ครีตให้มิโนทอร์รับประทานทุกปี และชาวเอเธนก็ต้องทนกับความขมขื่นรับความพ่ายแพ้ และจำใจต้องส่งหญิงชายตามจำนวนที่ไมนอสเสนอขอเอาไว้มาถึง 20 ปี และในปีที่ 27 นั้นเองก็เกิดวีรบุรุษขึ้น เขาก็คือเทอิสโอรสของราชาจีอีอัสแห่งเอเธน ชายผู้นี้ขอแลกหน้าที่กับเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย โดยมีความมุ่งหมายว่าจะเข้าไปฆ่ามิโนทอร์ให้ได้ และแม้ว่าตอนนั้นยังคิดไม่ออกเลยว่าจะจัดการกับมิโนทอร์ได้อย่างไรดี แต่ว่าตอนสุดท้ายเรื่องก็ดันจบได้เพราะความรักเป็นต้นเหตุ เนื่องจากเอริแอนเน่ธิดาของไมนอสนั่นเองที่ตกหลุมรักชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าชายแฝงตัวมาเป็นเหยื่อทันทีตั้งแต่แรกเห็น เธอจึงหาทางช่วยด้วยการแอบมอบอาวุธติดมือให้ชายหนุ่ม และในตอนสุดท้ายเจ้าชายเทเซียสก็สามารถฆ่ามิโนทอร์ได้ และเจ้าหญิงแอริแอนเน่ก็หนีตามเจ้าชายออกมาจากพระราชวัง แต่เรื่องราวกลับไม่ happy ending เพราะว่าเจ้าชายกลับพาเจ้าหญิงไปทิ้งไว้ที่เกาะเน็กซอสแทน ด้วยความแค้นที่มีต่อพระบิดาของเจ้าหญิงกษัตริย์ไมนอส แต่สุดท้ายแล้วก็เวรกรรมตามทัน เมื่อเจ้าชายแล่นเรือกลับมาถึงที่เมือง เขากลับลืมเปลี่ยนใบเรือให้กลายเป็นสีขาวตามที่ตกลงไว้กับพระบิดา และเมื่อราชาอีเจียสเห็นใบเรือที่ยังเป็นสีดำอยู่ นั่นแสดงให้เห็นว่าลูกชายของตนได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงเสียใจเป็นอย่างมาก และตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงมาตายทันที ก่อนที่เรือจะเทียบท่า และทะเลตรงนั้นก็เลยมีชื่อว่าทะเลอีเจียน เพราะความรักที่บิดามีต่อบุตรนั่นเอง จบไปแล้วกับเรื่องราวตำนานสัตว์พิสดารมิโนทอร์ หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับตำนานหลอนเรื่องราวสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากหนังสือ Book of Fantastic Creatures